สติมันมีสี่องค์ประกอบ ใครจะไปสอนลูกสอนหลานอย่างเงี้ยจะได้สอนถูก ไม่ใช่พูดแต่สติสติแล้วไม่เคยรู้จักหน้าตาไม่รู้จักคอนโพสมัน ว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างพูดแต่พิซซ่าแต่ทำพิซซ่าไม่เป็นอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่งสติมีลักษณะที่ไม่เหม่อไม่เผลอไม่ล่องลอยเป็นลักษณะ <coughs> ของที่มันไม่ลอยได้โยมนะเหมือนของที่ลอยไปโยมก็จะไม่เห็นมันหรอกเนี่ย นี่ก็เห็นว่าข้างในมันเป็นอะไรเพราะมันลอยไปแล้วถ้าไม่ลอยมันก็ต้องมีที่ตั้งทีโยมสติก็เลยมีที่ตั้งนี่ไงเพื่อไม่ให้มันลอยนี่ไงโยมเห็นภาพไหมถ้าโยมมีที่ตั้งปั๊บมันจะไม่ลอยถ้าโยมไม่ที่ตั้งปั๊บมันจะลอยทันที เพราะใจมันไม่ได้มีตัวตนมันเบาแล้วกันนะ ที่ตั้งอยู่ที่ไหนก็เรียกสติปัฏฐานสี่นี่ไงตื่นเช้ามาเนี่ยเราก็ตั้งศีรษะขึ้น ไอ้ความจำหรือความคิดบางๆมันก็หายไปแล้วพอตั้งศีรษะเสร็จปั๊บไอ้อารมณ์งัวเงียมันก็หายไปก้าวเท้าจากเตียงเนี่ยเท้ากระทบพื้นปั๊บโยมก็รู้สึกแล้ว ว่ามันมีชื่อมันเป็นแค่ผัสสะ ที่ว่าเนี่ย ผัสสะทำให้เกิดไอ้วิญญาณเนี่ยตั้งแต่ลิ้นกระทบรสทำให้เกิดชิวหาวิญญาณเท้ากระทบพื้นทำให้เกิดกายวิญญาณโยมแค่รู้สึกสบายๆแต่เข้าน้ำเห็นหน้างงเงียโยมก็ยิ้มกระจกหน่อยนึง ยิ้มกระจกหน่อยนึงใช่ไหม ตั้งใจรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีของเราเป็นวันแห่งสติของเราวันนี้เป็นวันแห่งความสุขของเราจะคิดแต่เรื่องที่ดีๆจะไม่พูดจาไม่ดีทำร้ายใครเพราะทุกคนก็มีทุกข์อยู่แล้วเนี่ย มันก็เป็นวันสดใสของโยมเนี่ยก็ตั้งสติขึ้นมาเนี่ยที่ตั้งที่กายตั้งที่เวทนาตั้งที่จิตตั้งที่ธรรมแล้วก็ฝึกฝนเนี่ย เดินออกจากบ้านที่หลวงพ่อบอกเข้าห้องน้ำล้างห้องน้ำเข้าครัวทำกับข้าวเผื่อคนอื่นซื้อขนมไปฝากใคร ไปทำงานก็คิดดีอารมณ์ดีรู้สึกเท้ากระทบพื้นไป มันก็ตั้งสติใจมันก็ไม่ลอยทีเดียวเห็นไหม สติก็จะทำให้เกิดผลลัพธ์รักษาใจให้ปกติเพราะใจมันปกติอยู่ก่อนใจมันผิดปกติตอนที่เผลอคิดไม่ดีนี่ไงพอคิดไม่ดีอารมณ์ก็เลยไม่ดีเห็นปั๊บจะคิดไม่ดีต่อทำอะไรเนี่ยไม่ใช่เขาทำไม่ใช่เราทำมันจะไอ้ความคิดนี่แล้วก็ไม่ใช่เราคิดนะ เพราะมันไม่เคยได้เรียนมันก็เลยจำผิดแล้วก็เลยคิดผิดนี่ไง